สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิ้ลสุขูมทุกคนเบิ้ลสุ่มหมองสุ่บอลข็พบมาพอกันคือก้าอยู่ที่สองเปล่าไสตอนนี้บปล่าไส้กำลังกั๊บจากเงินชาวแตกแล้วก็สิไปแววรถอยู่เงินไอเคยแล้วกับเาว่ากส้จอกนาออกไปผูกแขนคุณยายกันนาพี่น้องหลังจากกับเอ่อมาจากเงินชาวแตกแล้วกับบปล่าไสกับมาแววมาแววเอารถบดเ่าไสอยู่ที่เงินเงินที่ชาวเนาะแล้วก็ ออกไปหน้าพเพื่อแบบันนี้ออกไปปลูกแขนคุณยายอยู่หน้าอ่นี้คุณยายปลูกแขนปลูกกระบอกได้ปูกหลาย้นดอกปลูเกเล็กๆนหน่อยปลูกอ่นหน่อยนเนาะแต่บางตอนเบาไสไปหอดนนหน้าเลยเด้อเบาไสของกมาหอดหน้าตาในก็ ไม่เท้าเป็นยังไงเลยเศร้าหรือเปล่าสบายนะสบายนะใครว่าไงว่าบ๊วนเป็นยังกินออกสบายดีว่าเรื่องยังกินโอ้ยว่าเรื่อง แม่เท so ่าน <Tak> so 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 ี N ่แล้วสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องแม่บ่าวบอยนี่เห็นยังอันนี้นะแกงปลาให้แม่เท่าแกงปลาให้แม่เท่าแกงปลาคุณยายกินปลายังสีแกงนะาโอ้สีไข่หมดแดงเล่นได้ว่ามันผดแล้วก็ใส่ปลาก่อนแจ็คเก็ตแกหมดแดงกำลังรอให้ชายก่อนเสพอะไรเนาะให้แกงหมดแดงเปื่อย อันนี้ได้สมองยังไงต้มเลือดเดือดยังอันนี้เนาะใครไปหาปลาบุนี่ม่ยหปานี่ไรนีไปอาปลาปลาตัวเดรรายเลยเว่าว i ในหน้าห่มหเอาอะไรนี่เขาลงบมเสือนี่อันนี้ก็เบิ่งเหนคีโตนติ๊กไหมปลาตัวน่เาเอานำเหลวเลยเดรยอนนี เดลายสอนน้าบอกทเห็นเด้อสอนนาบอสอนน้าสวัสดีพี่น้องบอน่สวัสดีพี่น้อง

ลูกไงปนตติก็ทุ่เสาหัวตั้งแต่อายุสิบสอ่างข้าลูกไงขณดนี้ท่งเสาหัวตั้งแต่สิบสองสามสิบสองโมเนตั้แต่สามสบอันนี้ก็ละบาระเบาของเบาใส่นะเบอดเลยีระบาวของบาใส่ เพิ premises, level, 1, ่นก uh ็มากกบลูกเพิ่นแต่ก็ก็เมียเพิ่นอีลยบังเท่าะเท่าก็ไม่แหงไ่เท่าฮะแกงปลาแกงปลาจสข่หมดแดงแซ่บกว่นี้ Hú câu, hú câu. Bố mẹ, mẹ bà bòi. <laughs> à? mẹ bố Ở, okay, một đen say, say còn bà voi mẹ bà voi mẹ mẹ voi ก็เก okay, ็บปลาออกมาฮะสีอุอบะเฮ็ดยังกินเอาบบบเฮ็ดยังกินไช้เลยลงเอาใสาแ่แหนะเอโคก็ได้มีแต่ปลาซอนนะ พ่อไม่เช่เนี่ยนั่ข้าปุ้นเอาคือเอามาเลยอ๋อโบรายเนาะไม่จังเลยห้าสิกรเลยเนี่ยรลูกเบลไต่ไ่นะรอง ไอยู่เพือนกบฎไต้ข้ที่เขาแรกได้สูตแค่ท่เาเรก็ซื้อมืออจากเมื่อแล้วลมแตลมที่รถัวเดียวน้อยใช่ลงไต้ลงเงี้ย ไผ่ไผ่ไผ่หุ้แคนไผ่เสื้อแคน์เหม,ามาือนยูอมอร์รรเข่าหุ้แคน์ก่อนเดียวถ้ากินเห็ดยังไหนกินนี่ข้าวปุ่นเป็เดเฟตเเอามาอีกปลากับชิปปี้อีกอีกตีนกับตีนไก่กับเ,เ,เกกบสี่ยนหลอดเสี่ยนหลอดหอบกระสือมากับ,บกลูกศิษย์จะชิเฮ็ดยังกินแบบนยั นัทมนีอทมไดเทียมถ้าเวปากชิเมื่อสิ้ทอนโตว่าเมื่อกับได้น้มึงเวปากิเมื่อะบ่ให้ยูเงินไปใต้ไป้าเมื่อมาไหมบ่บ่ดได้มาแล้วลมกระโดโอ้สุดยอดลมอันตรายขีู่้เดียวเบาแวงแวงได้นันจีองคนแค่ไหนด้แบบนี้ ใช้งไข่ก hmm. mm. mm. oh ุกทอดอีกเท่านึงนี่ก็เห็นแหะใส่แมแดอกินแน่แมแดงตืๆนแม่สดเยเป็นอะไรเป็นฉลาเป็นันนะบ่เสรกบหนึ่งหนเสเือบไทยมโนอ้ยนัมเสกนีน่คือแซ่บแกนนอเก้ามมนนอนั้องแช่เกือบ ปรเทน้าปลาหนเราแอบยูกูซีมแล้วเสะรรถคือรถคึงที่คนไทยกินแล้วเมกกี่มาดูมั้ยดูเครื่องใส่ข้างนอกแช่ไหมใส่ข้างบปแดงมันก็เปลี่ยนีเนาะนว่ามาดูแมกกี่ปรเทศไหจังหน่อยจัง เี๋ยวแค่แค่เพราะอะมันัวนที่กระโดดยาก่มันบ้านนี้นี่โอาโกเน่ชุเกินตะแกรงโมเดนะแสบบ้านนี้มันจะได้กินในเสอกหร แดบ๊แค่ใครผูแนะเออผูกแคเอาคุณยายก่อนแนเอาุณยายก่อนเจ็บมีใครไหเออผูแนเป็นหันโยกมันควันยืนเนาะเป็น่พ่อใส่ดดนร้านมายังได้ก็เหนหนงหรตะพอนมายังได้ก็เห็นหนังไ่นหนง บ่นังอะไรน่ะนัยืนั่งกนหนนเืน่งไรนั่งยืนนั่ยืนตัดตาดกระพแข็แข็งแม่ปอไส้วาตัดแล้วก็ลงเลยทีเดียครับต้นแบบนี้สิได้กับแล้วอะไรผมแม่พี่น้องมหอดเวลานีกับิได้็ก็ผ่านบรรยากาศไซัมเนอร์ขมวดกะจหลายพผู้ทีงเขามาเบิรงมาส้มปอไส้กับกับอะไรๆะบบนี้มันคำมันมืดเลยเพราะว่าอยู่เพือนอยู่สัานกับบริไตพื้นไต่ไพ่แม่ปอไส้กับบริไตต้สงสัยลืมไต พอกันใหม่ในคลิปหน้ากาาา็กล่าวเข้ามาสบายดีบาย